สวัสดีครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ วันนี้พบช่องคทา แหล่งรวมพระบ้าน EP ที่234นะครับ เราเดินทางถึง234 EP แล้วครับพี่ๆวันนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับพี่ๆเรามีให้พี่ๆชมทั้งหมด 20 รายการ สวยๆเลยนะครับวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจจะดูเพิ่มเติมจะสอบถามตรงไหน พี่ๆสามารถโทรที่เบอร์ 063 4789 454ได้เลยนะครับ หรือพี่ท่านไหนจะไลน์สอบถามเพิ่มเติม แอดไลน์เข้าไปที่เบอร์ 063 4789 454เลยนะครับ แอดเข้าสอบถามพูดคุย เข้ามาต่อรองราคาได้พี่ๆหรือพี่ท่านไหนสนใจจะปิดองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก EP ไหนรายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆที่เลยนะครับ ทุกรายการของเราจะส่งฟรีครับ มีเก็บเงินปลายทางที่ไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการเราจะส่งตรงตามปกนะครับพี่ๆเพื่อไม่ให้การเสียเวลาพี่ๆเราเริ่มรายการที่หนึ่งอยู่ครับ รายการที่หนึ่งจะเป็นองค์นี้เลยครับ เป็นองค์นี้เลย เป็นงาแกะราหูครับองค์นี้ เป็นงาแกะราหูเลย นี่ครับเป็นงาแกะราหูสวยอย่างนี้เลยครับ ครับงาแกะราหู สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย เป็นงาแกะราหู นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ เลี่ยมเงินแท้ครับตรงนี้ เป็นเลี่ยมเงินแท้เลย นี่ครับงาแกะราหูเลี่ยมเงินแท้ สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย รายการที่หนึ่ง งาแกะราหูเลี่ยมเงินแท้องค์นี้ เอาไปในราคา 1,800 บาท 1,800 บาทเลย 1,800 บาทครับตรงนี้ เป็นงาแกะราหูเลี่ยมเงินแท้ตรงนี้ รายการที่หนึ่งเลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่สองรายการที่สองเป็นพระกุปทุมมาศเนื้อชินสนิมแดงครับตรงนี้ เป็นพระกุปทุมมาศเลย ครับเป็นพระกุปทุมมาศครับตรงนี้ ครับเป็นกุปทุมมาศเลยสวยๆอย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวพระกุปทุมมาศ สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่2พระกุปทุมมาศองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยอย่างนี้ครับเป็นพระกุปทุมมาศครับองค์นี้ รายการที่2เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่3รายการที่3จะเป็นลกแมวครับองค์นี้ เป็นลกแมวสวยอย่างนี้เลย นี่ครับลกแมว นี่ครับไปสวยครับลกแมว นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับลกแมว นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้ครับลกแมว นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่3ลกแมวองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป600 บาท600 บาทเลย600 บาท600 บาทสวยครับเป็นลกแมวเก่าครับองค์นี้ รายการที่3เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่4รายการที่4จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินครับองค์นี้ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินเลย นี่ครับเหรียญหลวงพ่อเงิน สวยๆอย่างนี้ครับเหรียญหลวงพ่อเงิน นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ นี่ครับเหรียญขวัญถุงครับตรงนี้ เป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินเลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงิน นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย รายการที่4เหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงิน องค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยอย่างนี้ครับเป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินนะองค์นี้ รายการที่4เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่5รายการที่5จะเป็นนารายณ์ทรงโคครับองค์นี้เป็นพระนารายณ์ทรงโคเลย นี่ครับเป็นพระนารายณ์ทรงโค นี่ครับ เก่าๆนี้เลยครับนารายณ์ทรงโค นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ เก่าๆสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่5พระนารายณ์ทรงโคองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยๆอย่างนี้นะครับเป็นเนื้อทองเก่าครับตรงนี้รายการที่5เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่6รายการที่6จะเป็นเหรียญมังกรคู่ครับตรงนี้เป็นเหรียญมังกรคู่หลวงปู่หมุนเลยครับตรงนี้ นี่ครับเหรียญมังกรคู่หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานเลย นี่ครับเหรียญมังกรคู่หลวงปู่หมุน สวยๆอย่างนี้เลยครับเหรียญมังกรคู่ นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยครับเหรียญมังกรคู่หลวงปู่หมุน นี่ครับอ๋อไม่ใช่วัดบ้านจานครับตรงนี้ นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย วัดป่าหนองลมครับตรงนี้ วัดป่าหนองลมเลย นี่ครับ รายการที่6เหรียญหลวงปู่หมุนองค์นี้เอาไปในราคาเอาไป400 บาทครับ400 บาทเลย400 บาทครับ400 บาทสวยๆอย่างเงี้ยนะครับ วัดป่าหนองลมครับตรงนี้ สวยๆอย่างนี้เลย ต่อไปรายการที่7รายการที่7จะเป็นกะลาตาเดียวหลวงพ่อน้อยครับตรงนี้เป็นกะลาตาเดียวแกะลาหูหลวงพ่อน้อยเลย นี่ครับกะลาตาเดียวแกะลาหูหลวงพ่อน้อย สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ กะลาตาเดียวแกะลาหูหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองครับตรงนี้ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยครับ รายการที่7กะลาตาเดียวแกะลาหูหลวงพ่อน้อยองค์นี้เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยๆอย่างนี้นะครับเป็นกะลาตาเดียวแกะลาหูหลวงพ่อน้อยครับองค์นี้ รายการที่7เลยนี่ครับ รายการที่8รายการที่8จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่น2ครับตรงนี้ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาเลย นี่ครับเหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่น2สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลยเหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่น2นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ รายการที่8เหรียญหล่อวัดทารุ่น2องค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทสวยอย่างนี้นะครับ สวยอย่างนี้เลย ต่อไปรายการที่9รายการที่9จะเป็นพระปุหนังครับตรงนี้เป็นพระปุหนังเลย นี่ครับเป็นปุหนัง เก่าๆอย่างนี้เลยครับเป็นพระปุหนัง นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับปุหนัง นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่9พระปุหนังองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทสวยอย่างนี้นะครับ ไปสวยอย่างนี้เลย ต่อไปรายการที่10รายการที่10จะเป็นยักษ์วัดละมุดครับตรงนี้ เป็นยักษ์วัดละมุดเลยนี่ครับเป็นเนื้อชินครับตรงนี้ เป็นยักษ์วัดละมุดเนื้อชินเลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้ครับยักษ์วัดละมุดเนื้อชิน นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่10ยักษ์วัดละมุดองค์นี้เอาไปในราคาเอาไป500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทสวยอย่างนี้นะครับเป็นยักษ์วัดละมุดครับตรงนี้ รายการที่10เลยนี่ครับ ต่อไป11 11จะเป็นตะโพนครับตรงนี้เป็นตะโพนสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ เป็นตะโพนเขี้ยวแกะครับตรงนี้ เป็นตะโพนเขี้ยวเลย นี่ครับเป็นเขี้ยวครับตรงนี้เป็นเขี้ยวแกะตะโพนสวยๆอย่างนี้เลย ครับเขี้ยวแกะตะโพน สวยๆอย่างนี้ครับเคี้ยวแกะตะโพน นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่11เคี้ยวแกะตะโพนอันนี้ เอาไปในราคาเอาไป 1,000 บาท 1,000 บาทเลย 1,000 บาท 1,000 บาทสวยอย่างนี้นะครับเป็นเคี้ยวแกะตะโพนครับอันนี้ รายการ11เลยนี่ครับ ต่อไป12 12จะเป็นรูปหล่อพ่อเดิมครับตรงนี้ เป็นรูปหล่อพ่อเดิมวัดหนองโพครับตรงนี้ ครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยรูปหล่อพ่อเดิมวัดหนองโพ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยนี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย รายการ12รูปหล่อพระเดิมวัดหนองโพองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป400 บาทครับ400 บาทเลย400 บาทครับ400 บาทสวยอย่างนี้นะครับเป็นรูปหล่อพระเดิมวัดหนองโพองค์นี้ รายการ12เลยนี่ครับ ต่อไป13 13จะเป็นตะกรุดหนังเสือหลวงปู่บุญครับตรงนี้ เป็นตะกรุดหนังเสือหลวงปู่บุญเลย นะครับเป็นตะกรุดหนังเสือของหลวงปู่บุญ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับเป็นตะกรุดหนังเสือของหลวงปู่บุญครับตรงนี้ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการ13ตะกรุดหนังเสือหลวงปู่บุญองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยอย่างนี้ครับเป็นตะกรุดหนังเสือหลวงปู่บุญนะตรงนี้ รายการ13เลยนี่ครับ ต่อไป14 14จะเป็นมเหสวนครับตรงนี้ เป็นมเหสวนเนื้อชินเลยครับตรงนี้ เดี๋ยวเป็นพระมเหสวนเนื้อชิน สวยๆอย่างนี้เลยครับเป็นมเหสวนเนื้อชิน นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้ครับเป็นมเหสวนเนื้อชิน ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย รายการ14พระมเหสวนเนื้อชินตรงนี้ เอาไปในราคาเอาไป500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทสวยอย่างนี้ครับเป็นพระมเหสวนเนื้อชินนะตรงนี้ รายการ14เลยนี่ครับ ต่อไป15 15จะเป็นอินครับตรงนี้ เป็นอินกอดกันบนหลังช้างเลยครับตรงนี้ ครับอินกอดกันบนหลังช้าง เป็นเนื้อสำริดนะครับตรงนี้เป็นเนื้อสำริดเลย นี่ครับอินกอดกันบนหลังช้างเนื้อสำริด นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ รายการ15อินกอดกันบนหลังช้างองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป600บาทครับ600บาทเลย600บาทครับ600บาทสวยอย่างนี้นะครับนี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย ต่อไป16 16จะเป็นเขี้ยวครับตรงนี้ เป็นเขี้ยวสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับเป็นเขี้ยวครับตรงนี้ ครับเป็นเขี้ยวเสือสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการ16เขี้ยวอันนี้เอาไปในราคา เอาไป900บาทครับ900บาทเลย900บาทครับ900บาทสวยอย่างนี้ครับเป็นเขี้ยวครับอันนี้ สวยๆอย่างนี้เลยนี่ครับ ต่อไป17 17จะเป็นงั่งตาแดงพิมพ์โบราณครับตรงนี้ เป็นงั่งตาแดงพิมพ์โบราณเนื้อสำริดครับตรงนี้ เนี่ยเป็นงั่งตาแดงพิมพ์โบราณเนื้อสำริดเลย นี่ครับเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ ครับแปลกๆเก่าๆอย่างนี้เลย เป็นพิมพ์เก่าครับตรงนี้ ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย รายการ17เป็นงั่งตาแดงพิมพ์โบราณเนื้อสำริดองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป600บาทครับ600บาทเลย600บาทครับ600บาทสวยอย่างนี้นะครับ ก็ไปสวยอย่างนี้เลย ต่อไป18 18จะเป็นปลัดขิกนางควรครับตรงนี้ เป็นปลัดขิกนางควรไม้งิ้วดำเลยครับตรงนี้ นี่ครับปลัดขิกนางนอน นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย เป็นไม้งิ้วดำนะครับตรงนี้ เป็นไม้งิ้วดำเลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ ครับไปสวยอย่างนี้เลย เป็นไม้งิ้วดำ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ รายการ18ปลัดขิกนางนอนไม้งิ้วดำอันนี้ เอาไปในราคาเอาไป600บาทครับ600บาทเลย600บาทครับ600บาทสวยอย่างนี้นะครับ เป็นปลัดขิกนางนอนไม้งิ้วดำครับตรงนี้ รายการ18เลยนี่ครับ ต่อไป19 19จะเป็นตะกรุดหางช้างครับตรงนี้ เป็นตะกรุดหางช้างเลย นี่ครับตะกรุดหางช้าง สวยๆอย่างนี้นะครับตะกรุดหางช้าง นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้ครับเป็นตะกรุดหางช้าง นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับตะกรุดหางช้าง รายการ19ตะกรุดหางช้างอันนี้ เอาไปในราคาเอาไป500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทสวยอย่างนี้นะครับเป็นตะกรุดหางช้างครับตรงนี้ รายการ19เลยนี่ครับ ต่อไปรายการ20 20จะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมครับเล่มนี้ เป็นมีดหมอกระดูกหลวงพ่อเดิมเลย นี่ครับเป็นมีดหมอกระดูกหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ครับเล่มนี้ นี่ครับเป็นมีดกระดูกเลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับมีดกระดูกหลวงพ่อเดิม ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลยมีดกระดูกหลวงพ่อเดิม ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย ปอกเป็นอย่างนี้เลยครับ ปอกเป็นแบบนี้เลย นี่ครับปอกแบบนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย รายการที่20มีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเล่มนี้ เอาไปในราคาเอาไป700บาทครับ700บาทเลย700บาทครับ700บาทสวยอย่างนี้ครับเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมครับเล่มนี้ รายการที่20เลยนี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ ก็จบแล้วครับ20รายการที่นำให้พี่ๆชมกันในวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูไหนเพิ่มเติมอยากสอบถามองค์ไหนพี่ๆสามารถโทรที่เบอร์063 4789 454ได้เลยนะครับ หรือพี่ท่านไหนจะไลน์สอบถามเพิ่มเติม แอดไลน์เข้ามาที่เบอร์063 4789 454ได้เลยนะครับ แอดเข้าสอบถามพูดคุยเข้ามาต่อรองราคาได้พี่ๆองค์ไหนแล้วแบ่งปันได้แล้วแบ่งปันให้ครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรครับแอดมาโทรมาสอบถามก่อนได้ครับ หรือพี่ท่านไหนสนใจจะปิดองค์ไหนพี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก EP ไหนรายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆนี้เลยนะครับ ทุกรายการของเราจะส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการของเราจะส่งตรงตามปกนะครับพี่ๆสำหรับวันนี้คทาและหลวงพ่อบ้าน EP นี้ขอลาไปก่อนนะครับเจอกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ